บทเรียนวิชาสังคมศึกษาชุดนี้ เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับ มนุษย์กับสิ่งแวดล้อม ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบและองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
ส่วนที่3นี่เป็นเรื่องของวัฒนธรรมและประเพณี วัฒนธรรมประเพณีซึ่งเป็นส่วนสะท้อนนะคะของวิถีชีวิตของผู้คนต่างๆในท้องถิ่น อย่างเช่นการแต่งกายนะคะ แต่งกายการอาหารการกินนะคะ แล้วก็มีลัทธิมีความเชื่อของผู้คนที่อาศัยอยู่ในบริเวณต่างๆนั้นนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นวิถีชีวิตเป็นอิทธิพล จากสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะ อย่างเช่น การสร้างบ้านอย่างนี้ก็มีใช่ไหมคะที่พูดถึงว่าทั้งวัฒนธรรมเนี่ย การสร้างบ้านแบบ ทางภาคเหนือนะคะก็มีความเชื่อในเรื่องภูตผีปีศาจเขาก็จะสร้างการแลอะไรพวกนี้ทางภาคกลางภาคใต้มีความเชื่ออะไรนะคะเขาก็จะมีวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีเป็นตัวที่จะ เรียกว่าอะไรส่งเสริมความเชื่อนะคะเหล่านั้นการแต่งกายก็เหมือนกันนะคะถ้าอากาศเย็นๆเขาก็จะใส่เสื้อผ้าที่มันเป็นไงที่มันหนาที่มันให้ความอบอุ่นกับเขาส่วนอาหารการกินของคนทางภาค ที่มัน มีอากาศเย็นก็จะเลือกอาหารที่มันเป็นไงคะให้พลังงานนะคะมีไขมันเยอะๆหน่อยแต่ ในที่ที่อากาศร้อนๆหรือว่าอะไรเขาก็จะค่อนข้างจะชอบ อาหารที่ให้ความจัดจ้านนะ อย่างเช่นทางภาคอีสานเนอะก็จะชอบอะไรที่มันแซ่บๆใช่ไหมคะพอกินแล้วมันก็โอ้โหแบบ อากาศร้อนๆครูพูด ตามความเป็นจริงคือนั้นยิ่งร้อนยิ่งง่วงใช่ไหมคะแต่ถ้าเรากินอะไรที่มันแซ่บๆตามันจะตื่นใช่ไหมคะมันก็เกิดความรู้สึกแบบว่ามีพละกำลังในการที่จะทำนั่นทำนี่ใช่ไหมคะกินข้าวเหนียวอะไรเงี้ยให้พละกำลังมากขึ้นนะนี้เครื่องนุ่งห่มนะคะเครื่องนุ่งห่มของแต่ละที่ก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะที่บอกนักเรียนนะคะคือลักษณะอากาศเย็นนะคะ ภูมิอากาศก็จะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะใส่เสื้อผ้าแบบไหนเครื่องนุ่งห่มจะเอาหนาเอาบางจะนุ่งยังไงนะคะมันก็อยู่ที่ วัตถุดิบที่เราจะใช้วัตถุดิบที่นั่นเอามาจากไหนล่ะคะในการผลิต เข้ามาจากในท้องถิ่นของตัวเองนั่นเองนะคะอย่างเช่นในเขตร้อนโอ้ถ้าเราร้อนเนี่ยเราไปใส่เสื้อขนสัตว์ดีไหม ขี้กากจะขึ้นนะสิคะลูกนะถ้าเราอยู่ในเขตร้อนเราก็ใส่ผ้าฝ้ายนะคะผ้าฝ้ายผ้าป่านนะ ที่เขาเอาใยพืชมาในการถักทอนะคะพวกนี้ก็จะใส่สบายนะคะเวลาเหงื่อออกแล้วก็ทำไมคะมันก็จะระบายเหงื่อของเราออกไปได้ใช่ไหมคะพวกที่อยู่ในอากาศหนาว ก็ต้องหาเครื่องนุ่งห่มที่ให้ความอบอุ่นกับร่างกายไปใส่ผ้าฝ้ายบางๆไปยืนขาสั่น นะถ่ายภาพนะฉันจะถ่ายรูปโชว์เพื่อนหน่อยไปยืนต้านลมหนาวอะไรนะใส่เสื้อบางๆ คงไม่มีอ่ะส่วนใหญ่แล้วทุกคนนะคะถ้าหนาวแล้ว วิ่งเข้าหาผ้าห่มกันทั้งนั้นนะคะนะประเทศเรามันเป็นประเทศร้อนใช่ไหมคะพอเจออากาศหนาวเขาหน่อยแบบโหไม่ได้เลย เดี๋ยวเขาจะหาว่าตกเทรนเนาะรีบไปหาอะไรคะหาผ้ามาใส่พอดูโอ้โหนี่ผ้าคลุมขนสัตว์ครูเห็น คือบางทีเราก็อยากขำนะมันเป็นแฟชั่นเนอะแฟชั่นเกาหลีอะครูเข้าใจเนาะเพราะว่าเราชอบเกาหลีใช่ไหมเราดูหนังซีรีส์เกาหลีอะไรเราก็รู้สึกโอ้หนุ่มสาวเขาน่ารักดีโอ้ยซื้อ ไอ้ ที่ใส่หูอะค่ะเป็นฟูๆมาใส่แล้วก็เดินอากาศมันเริ่มจะเย็นนิดนึงโอ้โหซื้อมาใส่แล้วแต่คือเกือบจะหัวเราะแต่ก็คิดอีกทีมันเป็นยุคสมัยเนอะไม่เป็นไรหรอกก็เดี๋ยวเด็กๆพวกนี้เขาก็จะเข้าไปอยู่ในห้องแอร์เขาก็ช่างเขาไปเหอะแต่เนาะเอาตามความเป็นจริงก็คือมันก็เรื่องของกาลเทศะเหมือนกันนะคะนะฉะนั้นก็เอาตามความเหมาะสมก็แล้วกันนะคะถ้าหนาวมากก็โอเคคุณก็สวมไปแต่ถ้าเผื่อมันร้อนนะครูเห็น นักร้องบางคนน่ะใส่แบบ เสื้อหนังแล้วก็ใส่เป็นแบบฟูๆคือไอ้เกาหลีอะค่ะ นักร้องเกาหลีเนาะพวกบอยแบนด์ทั้งหลายเขาจะใส่เพราะประเทศเขาประเทศหนาวหิมะตกไงคะเราก็ใส่บ้างเนาะเอามาเหงื่อนี่แตกพลั่กเลยก็ใส่ก็เอาตามความเหมาะสมก็แล้วกันนะไม่ว่ากันหรอกเนะแต่ถ้าใส่มาแล้วถ้าคนอื่นก็หัวเราะเราต้องยอมรับนะว่าเราอะนะคะ แตกต่างออกไปจากกลุ่มชน นะคะนั้นคนไหนจะใส่ก็ว่ากันไปเนาะ เอาที่สบายใจไปก็แล้วกันนะคะนั้นเครื่องนุ่งห่มต่างๆเนี่ยนะคะก็ ควรจะหาให้มันเหมาะกับตนเองนะคะอันนั้นคนมันก็มีที่มาที่ไปนะคะเป็นตัวหนึ่งที่อะไรอยู่ในเรื่องของสภาพแวดล้อมนะคะแต่ว่าครูก็คิดว่ามันก็เป็นเรื่องของแฟชั่นถ้าเธอในเมืองนะแต่ถ้าชนบทนะเขาจะน่ารักเขาจะไม่ค่อยจะบ้าแฟชั่นเหมือนคนในเมืองหรอกนะต่อมานะคะความเจริญก้าวหน้านี่มีส่วนในเรื่องของการกำหนดเครื่องนุ่งห่ม เนี่ยนะคะให้เหมาะสม กับที่ครูบอกค่ะกับเพศกับวัย เวลาสถานที่ความนิยมความเชื่อหรือในเทศกาลนะคะตามที่ครูบอกได้แหละค่ะการแต่งกายก็มีแนวโน้มคล้ายคลึงกันอย่างในแต่ละชุมชนนะคะที่มีลักษณะนะคะของการแต่งกายก็คล้ายๆในชุมชนนั้นนะคะเขาจะแต่งเหมือนกันอย่างทางภาคเหนือนะคะก็จะ นิยมแต่งอะไร นะคะภาคกลางแต่งไงภาคใต้แต่งยังไง การแต่งกายมันเป็นเหมือนพอเห็นปุ๊บเนี่ยเราบอกได้เลยนะคะมันบ่งบอกได้เลยว่า อยู่ตรงไหนนะคะอยู่ในเวลาช่วงเวลาใดนะคะอันนี้ ก็จะเป็นเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหมือนเอกลักษณ์ ของแต่ละท้องที่แต่ละภาคภูมิภาคเลยก็ว่าได้นะคะนั้นนะคะปัจจุบันเนี้ยแนวโน้มก็ มีการเปลี่ยนแปลง ไอ้เจ้าเอกลักษณ์แต่ละภาคนั้นน่ะมันก็ถูกเปลี่ยนไปนะคะผู้ที่ยัง สวมใส่อยู่ก็มักจะเป็นผู้สูงอายุสูงวัยนะคะแล้วก็ดำรงรักษาในเครื่องแบบเครื่องแต่งกายในภูมิภาคของตัวเองแต่พอตอนหลังๆเนี่ยนะคะความ เป็น สากลมันเข้ามาเยอะการแต่งกายมันก็เปลี่ยนไปนะคะ การแต่งกายที่ ให้เกิดความรู้สึกกระฉับกระเฉงนะคะเพราะว่า เราต้องการความเรียกว่าอะไรคล่องตัวนะคะในการเดินทางเพราะว่าการคมนาคมขนส่งทั้งหลายแหล่เนี่ยมันต้องการความสะดวกและรวดเร็วใช่ไหมคะนั้นวัฒนธรรมในการแต่งกายก็เปลี่ยนไปนะคะมี นำเอาวัฒนธรรมของตะวันตกหรือเทรนด์ของเกาหลีเกาหลีก็นำวัฒนธรรมของตะวันตกมาใช้เหมือนกันนะคะก็คือ นิยมการแต่งกายให้มันทะมัดทะแมงแต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็ต้องเอามาถ้าเผื่อ พูดเป็นภาษาไทยๆก็คือดัดแปลงให้เหมาะสมนะคะ ก็คือ adapt เอาให้เหมาะกับตัวเราเองว่า คนไทยเราเนาะถ้าเราไปเอาขนสัตว์ฟูฟ่องมาเอาขนเฟอร์มาสวมอะไรเนี่ยนะคะบ้านเรามันไม่หนาวขนาดนั้นแล้วก็เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นซะบ้างเปลี่ยนไปบ้างนะคะมันไม่ต้องไปเอาของเขามาเป๊ะๆอย่างนั้นหรอกดัดแปลงนะคะให้เหมาะกับสภาพของภูมิอากาศในบ้านเราแล้วมันก็จะมีหลายชุมชนนะคะที่ครูเห็นนะอย่างวันก่อนนั้นครูดูรายการหนึ่งนะเขาก็ชุมชนในจังหวัดของเขาเนี่ย จะเป็นชุมชนมอญ คนมอญเนี่ยนะคะเขาจะมีเครื่องแต่งกายของเขาแล้วเราพอเราดูปุ๊บเนี่ยนะเราจะรู้ว่าเนี่ยคือการแต่งกายของคนมอญนะคะเสื้อผ้าอะไรก็จะคล้ายๆกันผมเผ้าอะไรจะเป็นแบบคนมอญ นั่นคือแบบโบราณนะพอปัจจุบันนี้ความคล่องตัวมีผ้าถุงผ้านุ่งที่เขาสวมใส่นะมันก็จะกลายเป็นผ้าถุงผ้านุ่งแบบสำเร็จ แล้วก็สวยงามนะคะส่วนเสื้อผ้าก็จะเปลี่ยนแปลง นะสีสันต่างๆก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะคะมันอยู่ที่การเอามาประยุกต์แต่ถ้าถามว่ามันทิ้ง ไปเป็นคนละเวอร์ชั่นคนละแบบคนละอะไรเลยไหมมันไม่นักเรียนมันก็ยังเหมือนคือยังมีความเป็นกลิ่นอายของความเป็นคนมอญของเขายังอยู่เลยนะคะเพราะนั้นครูก็ น่าชื่นชมนะครูก็ยัง ชื่นชมอยู่เลยนะแล้วก็ชอบนะคะก็ยังชอบอยู่แล้วก็มีอีกหลายๆแห่งนะคะนั้น ข้อดีข้อเสียของการนำเอาวัฒนธรรมตะวันตก มาผสมผสานกับของเรามันก็มีนะคะมันก็มีในเรื่องของความคล่องตัวสะดวกอะไรเงี้ยนะคะนั้นการแต่งกายเหล่านี้นะมันก็อยู่ที่อย่างที่ครูบอกค่ะอยู่ที่ความยืดหยุ่นอยู่ที่การนำเอามาใช้นะคะในเรื่องประเพณีต่างๆนะคะในเรื่องประเพณีต่างๆก็เกิดประเพณีนี้มันเกิดจากสังคมนะคะสังคมธรรมชาติทัศนคติเอกลักษณ์ค่านิยมความเชื่อนะคะในสังคมหนึ่งที่ เชื่อในเรื่องต่างๆเชื่อในสิ่งที่มี อำนาจลี้ลับเชื่อในสิ่งที่เหนือมนุษย์เชื่อในเรื่องอำนาจของ ดินฟ้า นะคะ นะและก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างที่เราไม่ทราบสาเหตุเราก็มีความเชื่อเพราะนั้นประเพณีเหล่านี้มันเกิดขึ้นแบบนี้แหละค่ะอยู่มันจะ เกิดขึ้นมาได้ไงนะคะมันมาจากความเชื่อมาจากทัศนะเกิดจาก ลักษณะของค่านิยมต่างๆมันมาได้ไงมันมาจากความลี้ลับ นะคะแล้วก็มีความเชื่อกันต่อกันมามันมาจากการที่หาเหตุผลไม่ได้ นะคะอาจจะการหาเหตุผลไม่ได้เพราะอยากจะเชื่ออย่างนั้น นะคะหาเหตุผลไม่ได้ก็เลยปักใจเชื่ออย่างนั้นหรือการที่ต้องการที่จะให้เชื่อเพื่อจะปกป้องอะไรบางอย่าง ก็มีนะคะเพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีกุศโลบายหลายๆอย่างเพื่อให้คนรุ่นหลังๆเนี่ยไม่ทำผิดทำอะไรไม่ดีหรือทำแล้วมันจะเกิดผลเสียเขาก็เลยต้องหากุศโลบายในการ หลอก นะคะ พอโตขึ้นมารู้ว่านั่นมันเป็นกุศโลบายแต่ก็ยัง สอนรุ่นต่อไปรุ่นเด็กต่อไปว่าไอ้เป็นอย่างนี้นะเด็กเนี่ยมันก็คือผ้าขาวบางเนี่ยพอสอนมาถึงโอ้เชื่อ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 จนเติบใหญ่เป็นผู้ใหญ่ถึงมารู้ความจริงโอ้มันไม่ใช่หรอกนะถ้าเกิดเขามีความรู้หรือการศึกษาเขาเพิ่มขึ้นเขาจะรู้อ๋อมันไม่ใช่หรอกแต่เพื่อปกป้องหรือป้องกันเขาก็จะเล่าให้เด็กรุ่นต่อไปฟัง มันก็เป็นความเชื่อต่อๆกันไปนั่นเองนั้นมันพวก สิ่งเหล่านี้ที่เป็นประเพณีต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นมาตามความเชื่อศรัทธานะคะตามความ เรียกว่าอะไรอะ ความเป็น เอกลักษณ์นะของแต่ละชน แต่ละชุมชนแต่ละท้องที่นะคะดังนั้น นักเรียนจะเห็นได้ว่าเวลาภัยพิบัติเกิดขึ้นมาเนี่ยมนุษย์เนี่ยเราต้องอ้อนวอนขอร้องในสิ่งที่ไม่มีตัวตนหรือสิ่งที่ตัวเองคิดว่าตัวเอง อ้อนวอนแล้วสิ่งนั้นจะดลบันดาลให้เราเนี่ยพ้นจากภัยพิบัติเหล่านั้น นะคะมนุษย์นะคะ ที่ไปอ้อนวอนต่อสิ่งเหล่านั้นก็มักจะนะคะพอหลังจากที่เรา ผ่านพ้นต่อภัยต่างๆหรือว่ามันเกิดเหตุการณ์นั้นมันผ่านพ้นไปแล้วมนุษย์เราเนี่ย น่าสรรเสริญอยู่อย่างหนึ่งคือเรามีความรู้สึกรู้คุณ นะคะเรามีความรู้สึกรู้คุณ รู้จักบุญคุณอยากตอบแทนบุญคุณเราก็เลยทำอะไร เราก็เลยทำการทำพิธี นะคะบูชานะคะทำพิธีบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลและเพื่อขอบคุณ นะคะเพื่อขอบคุณสิ่งที่ดลบันดาลให้เหตุการณ์เหล่านั้นมันผ่านพ้นไป นะคะ เราไม่ต้องดูไกลหรอกค่ะเอาแค่เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วย เราจะรู้สึกเลยว่าโอ้โหแบบเอาป่วยจริงๆนะป่วยแบบใกล้จะตายหรืออะไรเราจะนึกถึงเลยว่าโอ้ เราต้องไปสวดอ้อนวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนักเรียนบอกว่าหนูไม่เคยเพราะหนูยังเด็กหนูไม่เคยเอาผู้ญาติผู้ใหญ่ของนักเรียนเวลาที่ญาติผู้ใหญ่ของนักเรียนไม่สบายเข้าโรงพยาบาลเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะหรือคุณพ่อคุณแม่เจ็บไข้ได้ป่วยนักเรียนจะรู้สึกเป็นอะไรกระวนกระวายใช่ไหมคะกลัวคุณพ่อคุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่คนนั้นจะจากไปสิ่งแรกที่นักเรียนทำก็คือจุดธูปไหว้พระจริงไหมนั่นแหละค่ะก็คือการยึด นะคะหรือหาที่พึ่งหรือหา ผู้ที่คิดว่าจะดลบันดาลให้เราเนี่ยรอดพ้น จาก ความเจ็บไข้ได้ป่วยให้ผู้ใหญ่เรารอดพ้นจากความเจ็บไข้ได้ป่วยหลังจากนั้นแล้วญาติผู้ใหญ่หายแล้วลูกไม่รู้สึกหรอคะว่าพระนี้ได้ดลบันดาลให้เรา นักเรียนก็ต้องรู้สึกพอนักเรียนรู้สึกนักเรียนทำอะไรเอาดอกไม้ไปบูชาจริงไหมคะ อันนี้นะคะ นักเรียนบางคนบอกหนูไม่เคยเอางั้นก็เรียนสอบได้ ใกล้สอบแล้วโอ้โหพอสอบเสร็จนะข้อสอบทำได้ผ่านฉลุยดีใจมากเลยเอาดอกไม้มาทำไมคะไหว้พระกราบท่าน ที่ท่านนะดลบันดาลให้เราทำข้อสอบเสร็จให้เราทำข้อสอบได้นี่แหละค่ะคนไทยเรามีนิสัยดี ครูบอกเลยนะมีนิสัยดีดีเพราะอะไรดีเพราะเรารู้จักบุญคุณนะนั้นการทำพิธีบูชา เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะตามความเชื่อ และความรู้สึกของตนเองนะคะ เมื่อเรารู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะมันทำแล้วมันได้ประโยชน์นะคะอันนี้เป็นเรื่องของตัวบุคคลของส่วนบุคคลภายในบ้านแต่ถ้ามันเป็นส่วนรวมล่ะคะ นะเช่น อยู่ๆชุมชนเกิด น้ำท่วมขึ้นมานะน้ำท่วมขึ้นมาแล้วโอ้โหแบบ ท่วมมาตั้งเกือบ2 เดือนแล้วทำยังไงดีเนาะอุตส่าห์นี้ บวงสรวงนะคะบวงสรวง ขอให้เทพเจ้าหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะโดนบันดาลให้น้ำมันแห้งทีเถอะ ทุกคนร่วมมือกันเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นชุมชนใช่ไหมคะทุกคนก็มีจิตเดียวกัน ไปทำพิธีกรรมเหล่านั้นพร้อมๆกันหลังจากนั้นแล้วน้ำลดน้ำแห้งทุกคนก็รู้สึกเป็นหนี้บุญคุณเป็นหนี้บุญคุณที่จะนะคะขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นเทวดาหรือว่าพูดผีหรืออะไรก็ตามแต่ที่เขาได้ขอมาเขาก็เลยรวมตัวกันทำปฏิบัติ เป็นธรรมเนียมไปเลยค่ะเป็นประเพณีไปเลยยึดถือกันไป สืบต่อๆกันไปเป็นแบบเป็นแผนเลยกลายเป็นประเพณีนิยมกันไปเลย ในสังคมนั้นๆนี่แหละค่ะเป็นที่มาที่ไปของการเกิดประเพณีนิยมครูพูดเยอะเนาะนักเรียนบอกว่าโอ้โหครูพูดเยอะแค่ต้องการตรงนี้ก็อยากให้นักเรียนเข้าไปนั่งใน บรรยากาศอย่างนั้นไงนะคะพอเราไปนั่งในบรรยากาศอย่างนั้นเราก็ว้าวนะที่ต่างนะนั้นคนไทยเนี่ยยิ่งมีพื้นที่กว้างขวางเท่าไหร่การพัฒนาในด้านขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของคนไทยในแต่ละชุมชนก็มีความหลากหลายกันมากขึ้นไปเรื่อยๆจริงไหมชุมชนนี้นะคะมีประเพณีนี้ชุมชนนี้มีประเพณีนี้แล้วแต่หลากหลายกันไปนะ อย่างเช่น ชุมชนในภาคเหนือนะคะเราก็ เรียนรู้ไปแล้วว่าไอ้เจ้า พื้นที่ลักษณะภูมิลักษณ์ของภาคเหนือเป็นไงจำได้ปะคะ มันมีภูเขาใช่ไหมคะมีที่เป็นที่สูงภูเขาสูงสลับซับซ้อนไปหมดเลยแล้วมันก็มีที่ราบเชิงเขาต่างๆใช่ไหมคะมีที่ราบตามหุบเขานะคะ นั้นอากาศเป็นไงอากาศก็เย็นนะคะขนบธรรมเนียมประเพณีจึงเป็นเอกลักษณ์ที่เห็นเด่นชัดเลยอย่าลืมนะคะบนภูเขาพวกนี้ก็จะเป็นชาวพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ข้างบนนั้นเราเรียกกันว่าชาวไทยภูเขาชาวไทยภูเขานะคะอย่าไปเรียกเขาว่าชาวเขาเพราะ ครูจำได้ถึงพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ท่าน ได้บอกว่าเราอย่าไปเรียกนะคะชาวไทยภูเขาว่าชาวเขา ต้องเปลี่ยนนะชาวเขาให้มาเป็นชาวเรา ครูฟังแล้วครูแบบ ทึ่ง จริงเพราะชาวไทยภูเขาไม่ใช่ชาวเขา เพราะว่านั่นคือคนไทยเหมือนกันเป็นชาวเรานี่แหละค่ะคนไทย ที่เป็น ผู้ที่อยู่บนพื้นที่สูงใช่ไหมคะพื้นที่สูงบนภูเขาเนี่ยก็ มีมากมายหลายเผ่า นะคะมีเผ่าอะไรบ้างมีเผ่าแม้วนะคะมูเซอร์ นะคะหรือเขาเรียกมูซอมูเซอร์แต่น่าจะเรียกมูเซอร์มากกว่าเนาะบางคนครูเรียกมูซอครูก็เลยไม่แน่ใจนะแต่เราเคยได้ยินแต่เรียกมูเซอร์มูเซอร์ใช่ไหมคะเผ่าเย้าเผ่ามูเซอร์เผ่าอีก้อนะคะอีก้อนี่ครูชอบเสื้อสวยมากนะเสื้อสวยโอ้แล้วก็มีแบบโลหะเป็นเหรียญใส่แล้วดูสวยมากนะคะอยากใส่ นะจริงๆหน้าให้นะถ้าหน้าแบบออกแนวแบบหมวยๆหน่อยนะใส่แล้วโอ้โหจะเข้ามากเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าชาวเขาเหล่านี้ นะคะชาวภูเขา <laughs> ชาวไทยภูเขาเหล่านี้ น่าจะมีการสืบเชื้อสายเนาะมาจากทางจีนนะคะจีนตอนใต้อะนะคะน่าจะอพยพกันเข้ามาตรงส่วนนี้ ตามประวัติศาสตร์นะคะเพราะว่าเรามีภาษาคล้ายๆกันนะคะภาษาของคน ชาวไทยภูเขากับทางจีนตอนใต้เนี่ยจะมีภาษาคล้ายๆกันนะแล้วก็หน้าตาก็จะออกแนวคล้ายๆกันนะคะ นั้น ก็พวกนี้ เขาจะมีความเชื่อในเรื่องของพูดผี ในเชื่อของเรื่องของวิญญาณ นะคะมีเรื่องวิญญาณความเชื่อฉะนั้นพวกนี้เขาก็จะมีประเพณี ที่เห็นชัดๆนะเชื่อเรื่อง ผู้ชายนะคะที่ไปจับต้องผู้หญิงนะคะก็ไม่ได้เขาเรียกว่าผิดผี ผิดผีก็คือผีไม่อนุญาตให้จับต้องกันเนื้อตัวกันนั้นก็จะต้องแต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั้นพวกเขาก็จะยึดถือในเรื่องของ วิญญาณนะคะเรื่องผีแล้วก็มีพิธีการประเพณีการแต่งงานนะคะประเพณีการแต่งงานก็จะเหมือนกับ อัญเชิญนะคะ ที่เขา พูดผีต่างๆให้มานะคะให้มารับรู้มีพิธีกรรมนะคะมีพิธีกรรมมีการบวงสรวงด้วยประเพณีฉลองปีใหม่ของเขาก็มีนะคะ มีร้องเต้นรำอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะ แล้วก็แต่ว่าแต่ละเผ่านะคะไม่จะเป็นแมวมูเซอร์นะคะเย้าอีก็มีประเพณีแตกต่างกัน เล็กๆน้อยๆแต่ความเชื่อเดียวกันในเรื่องของจิตวิญญาณในเรื่องของวิญญาณนะคะในเรื่อง ของสิ่งลี้ลับเร้นลับนะคะนะก็จะมีพิธีลอยฟ้าไอ้พิธีลอยฟ้าก็คือพิธีลอยกระทงนั่นเองแต่ครูเข้าใจว่า ลอยกระทงเนื่องมาจากว่าเขาอยู่บนภูเขา แม่น้ำลำคลอง มันก็คงจะ ไม่ค่อยมีเนาะน่าจะเป็น ลอยฟ้านี่นึกถึงลอยโคมอ่ะนักเรียน นะคะไม่แน่ใจแต่ว่ามันเป็นพิธีทางภาคเหนือนะว่ามันจะเกิดจากชนเผ่าหรือเปล่าแต่เราเวลาเราเห็นเราไปทางภาคเหนือก็จะมีการจุดโคมลอยใช่ไหมคะซึ่งปัจจุบันนี้การจุดโคมลอยเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่ต้องห้ามหรอกค่ะแต่ต้องแจ้งเนื่องมาจากว่าการคมนาคมขนส่งทั้งหลายแหล่นะคะคมนาคมขนส่งผู้คนหรือว่าสินค้าหรืออะไรต่างๆที่มาจากการบินบนอากาศนะคะมันก็จะเกิดปัญหาได้เพราะว่านะคะเวลาที่ขึ้นลงเนี่ยมันจะมีระดับชั้นการบินใช่ไหมคะนี้ถ้าเผื่อโคมเนี่ยมันลอยขึ้นไปอยู่ในชั้นบรรยากาศหรือชั้นอากาศของเครื่องบินมันก็จะทำให้เกิดอันตรายขึ้น นั้นเขาก็จะกลัวมาก ในเรื่องของการปล่อยโคมลอยนะคะนั้นเวลาที่ใครไปเที่ยวหรือจะเล่นโคมลอยอะไรต่างๆเนี่ย ต้องมีการขออนุญาตด้วยเพราะว่าการปล่อยโคมลอยขึ้นไปแล้วบังเอิญนะคะเครื่องบินเนี่ยบินผ่านอย่าลืมนะคะการขับเคลื่อนของเครื่องบินนะเขาใช้ใบพัด นะลูกขนาดนกต่างๆเขายังป้องกันเลยไม่ให้มันอยู่ในสถานที่ ตรงที่บินเลยใช่ไหมคะตรงเครื่องบินนะคะไม่ใช่ตัวนกบินนะคะนกมันบินตามธรรมชาติแต่มันจะไม่ได้บินเหนือเมฆไงอันนี้เครื่องบินที่มันบินเหนือเมฆแล้วนกก็ไม่ได้ขึ้นไป นกมันก็จะอยู่ใต้เมฆหน่อยนึงนี้เครื่องบินเนี่ยจะบินเหนือเมฆใช่ไหมคะเมื่อลอยที่สูงแต่ตอนที่จะลงต่ำเนี่ยสิคะเขาก็จะมีวิธีการของเขานี่ไอ้เจ้านกเนี่ยมันมีธรรมชาติของมันเพราะมันเห็นอะไรขึ้นบินปุ๊บมันก็ต้องทำไมคะมันก็หนีแล้วแต่ไอ้โคมลอยที่มันลอยขึ้นไปมันไม่มีชีวิตน่ะมันไม่รู้หรอกค่ะว่ามันลอยไป แล้วจะไปโดนอะไรมันไม่รู้แต่เครื่องบินอะใบพัดมันดูดนะคะลูกพอดูดปุ๊บเข้าไปติดในใบพัดเครื่องบินใบพัดดับปะลูกนะก็เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ง่ายๆนั้น ก็น่าเป็นห่วงนะคะนั้นทางการเขาก็เลยนะคะขอความร่วมมือกับประชาชนนะคะถ้าใครจะปล่อยโคมลอยในเทศกาลอะไรก็ต้องแจ้งนะคะต้องแจ้ง เน้นจะมีพิธีกรรม ทางภาคเหนืออีกนะคะก็คือประเพณีสงกรานต์ สนุกเลยใช่ไหมคะสงกรานต์ภาคเหนือนะคะจริงๆแล้วสงกรานต์ภาคเหนือ มันน่าจะแบบเจ้าเจ้านะแบบ เย็นๆช่ำๆเวลาเราขึ้นเราไปภาคเหนือเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าประเพณีเขาแบบ จะ อ่อนหวานเนอะ นะแบบประเภทแบบไทยๆโบราณโบราณนิดๆจะเกิดความรู้สึกแบบ มันเย็นๆฉ่ำๆเนอะปรากฏว่าพอขึ้นไป เนอะไอ้ตรงถนนที่เขาสาดน้ำอ่ะโอ้โหสาดจริงจังมากเลยเอาขนน้ำมาจะใส่รถเลยเนาะก็ตุ้มตุ้มตุ้มเลยตอนยุคที่น้ำมันไม่แห้งแล้งพอมายุคที่แล้วก็ลงไปเล่นน้ำตรงไอ้คูเมืองอะค่ะลงไปโอ้โหสาดน้ำกันแบบ ไม่สนใจใครทั้งนั้นอะสาดกันอิเละเขะขะเลยพอตอนหลังทางราชการเขามาเขาขอความร่วมมือก็ดีขึ้นนะคะก็ดีขึ้นก็เล่นกันสนุกสนานพอหอมปากหอมคอกันนะคะแต่นั้นก็จะเป็นประเพณีทางภาคเหนือนะคะซึ่งเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตนเฉพาะตัวของเขานะคะโอ้พูดเยอะเนอะ เด็กภาคเหนือก็เลยบอกว่าโอ้โห มาพูดให้หนูฟังครูขออนุญาตนะคะเอาของภาคเหนือมาเล่าให้ภาคอื่นฟังนะคะ